สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมจะมาแชร์ไอเดียให้กับเพื่อนๆนะครับผมมือกลองที่จะทำให้เพื่อนๆมือกลองเนี่ยกลายเป็นนะครับผมเขาเรียกว่าพ่อมดในการสะกดจิตคนดู วิธีการง่ายมากก็คือเราเหยียบแค่เบสดำตัวดำ แค่นี้มันสามารถเชื่อไหมครับว่าสะกดจิตคนดูได้แล้ว แล้วจะสะกดจิตคนดูยังไงนะครับผมวิธีการก็คือเวลาเราเล่นเพลงถูกไหมครับเราอาจจะเหยียบขึ้นมาก่อนเลยเพลงเปิดเพลงแรกของเพลงเร็วอย่างเงี้ยเหยียบมาเลยปังปังปัง หรืออีกวิธีหนึ่งเราอาจจะ เหยียบเบสดำเป็นตัวดำเนี่ยในช่วง หลังจากท่อนแบนนะครับผมแล้วก็อาจจะลุกขึ้นเหยียบด้วย เคาะไม้กลองไปด้วยเป็นไงครับเพิ่มความเท่เลยนะครับผมเหมือนแย่งซีนเลยนะครับผมแย่งซีนเลยผมชอบทำบ่อยๆแล้วไม่ยอมบอกเพื่อนในวงเนี่ยนะอยู่ดีๆทำเลย ลองดูแล้วกันว่าหลังท่อนแบนมันจะเป็นยังไงยกตัวอย่างเพลงโปรดส่งใครมารับฉันทีสมมุติเราโซโล่มาแล้วกันนะครับโซโล่ คอยบอกตัวเองต้องมีสักวัน ได้เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองต้องมีสักวัน แต่ว่า ไม่นะ เป็นไงครับโอ้โหคิดสภาพตามว่าเล่นแบบเนี้ยนะครับแล้วก็มีคนดูสัก500คน1,000คนในห้องหอประชุมโรงเรียนเราหรือในร้านอาหารโอ้โหมันจะยิ่งทำให้เพลงน่าสนใจนะครับมากยิ่งขึ้นก็ลองนำเทคนิคนี้นะครับไปใช้สะกดคนดูแล้วกันนะครับผมจะทำให้มือกลองเนี่ยดูน่าสนใจนะครับผมดีไม่ดีได้สาวๆกลับบ้านด้วยก็ได้นะครับผม ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ